โฮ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 คริสต์มาสมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแล้วนี่ระยองเลยเนี่ยนะ ซานตาคลอสอยู่ระยองนะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูต้อนรับคริสต์มาสกัน วันนี้นะครับจะทำคุกกี้เนยกระเทียมบอกเลยสูตรนี้นี่อร่อยมากๆทำขายได้ด้วย ไปดูกันในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เอาเนยลงไป นี่เดี๋ยวเราจะต้องทำการตีเนยให้ฟูก่อนนะครับ อันนี้เนยเป็นเนยเย็นนะครับ น้ำตาลไอซิ่งครับ ดูเหมือนกะละมังมันจะเล็กไปนะเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนอ่างผสมหน่อยดีกว่า เออ ค่อยสมฐานะหน่อยแม่จะทำเยอะๆแจกคนอื่นแต่เอาอ่างผสมใบตีดนึงมา มันจะได้ไหมเนี่ย งานง่ายก็กลายเป็นงานยากซะงั้น อ่า ค่อยยังชั่ว หลังจากที่เนยกับน้ำตาลไอซิ่งเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไป สูตรนี้ใช้ไข่สามฟองนะครับ อ่าตอนนี้น้ำตาลเนยแล้วก็ไข่เข้ากันดีแล้ว แป้งเค้กครับ ผงคัสตาร์ด ผงฟู แล้วก็เกลือป่นนะครับ จากนั้นก็ร่อนเลย หลังจากที่แป้งเข้ากันดีกับเนยแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปขั้นตอนนี้เลย หอมเลยหอมเลย จากนั้นก็ใส่ออริกาโน่ครับโรยให้ทั่วเลยครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน น่าจะเปิดฝาตั้งนานละ เดี๋ยวเรานำไปใส่ถุงบีบไปเลยนะครับ บีบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นสักสิบนาทีนะครับ อันนี้แช่เย็นมาแล้วสิบนาที เดี๋ยวเราไปอบกันเลยนะครับ อบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศาไฟล่างบน พัดลม ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ
เดี๋ยวเรามาคำนวณคุกกี้เนยกระเทียมกันหน่อยนะครับสำหรับสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับวัตถุดิบของเรานะครับปริมาณที่ใช้เนี่ยเราจะมากรอกใส่ไว้ในนี้นะครับใช้วัตถุดิบอะไรบ้างก็ใส่ในช่องของวัตถุดิบราคาซื้อหมายความว่าเราซื้อมาเนี่ยหนึ่งถุงหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลมันมีราคาเท่าไหร่ปริมาณซื้อหมายถึงเวลาที่สมมติว่ายกตัวอย่างว่าผมใช้แป้งเค้กเป็นแป้งบัวแดงนะครับเราซื้อมาเป็นถุงละโลก็คือพันกรัมนะครับราคาสี่สิบเก้าบาทเนยเค็มนะครับใช้เป็นเนยผสมเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทราคาแต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากันเราก็จะใส่ราคาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ปริมาณซื้อตรงนี้นะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับอันนี้ผมจะใส่เป็นตัวเลขกลมๆคร่าวๆเช่นถ้าอะไรเป็นผงๆเนี่ยผมจะใส่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอะไรที่มีความหนืดหรือมีโอกาสที่จะติดที่แพคเกจจิ้งผมก็ใส่สัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเราเคยเก็บข้อมูลไว้เก็บสถิติไว้นะครับเราก็สามารถมากรอกใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่ปริมาณที่ใช้ผมก็จะมีแพคเกจจิ้งด้วยนะครับแพคเกจจิ้งก็จะเป็นซองใส่คุกกี้นะครับที่มีปากกาวขนาด สิบคูณสิบ เซนนะครับแต่ละร้านอาจจะราคาไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผมซื้อมาร้อยใบแพ็คหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณห้าสิบห้าบาทสูตรนี้เนี่ยทำคุกกี้ได้ประมาณเจ็ดสิบห้าชิ้นนะครับใช้ซองทั้งหมดเจ็ดสิบห้าซองด้วยกันมาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับสำหรับคุกกี้สูตรนี้นะครับเราใช้เงินไปทั้งหมด สาม ร้อยสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่สตางค์ต้นทุนต่อชิ้นนะครับอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบสอง สตางค์สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สิบสองบาทหกสิบสาม สตางค์เวลาขายนี่ผมขายชิ้นละ สิบห้า บาท ก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ประมาณ สิบบาทห้าสิบแปด สตางค์ตรงนี้เนี่ยลองดูนะว่าถ้าเป็นไปได้อย่าให้ต้นทุนเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดจะขายออนไลน์เนี่ยลองต้นทุนสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะขายได้ประมาณชิ้นละ ยี่สิบสอง บาท ถ้าขายต่อเป็นชิ้นเนี่ยอาจจะดูแพงแนะนำว่าให้แพ็คใส่กล่องครับกล่องหนึ่งลองดูนะครับอาจจะใส่สัก ห้า ชิ้น หากล่องที่กำลังดีพอเหมาะนะครับแล้วก็มาแพ็คขายเป็นชุดนะครับก็น่าจะขายได้ง่ายกว่าสูตรนี้อร่อยลงตัวลองไปฝึกทำดูนะครับ